โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เรามาถึง อี พี ห้า นะครับ
ครับผมอาร์ตนะครับกับอาจารย์ตุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตุ้ยนะครับ ก็พูดถึงว่ายุคของความเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วยุคความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ๆนะ ก็คือ สองสามอันก็คือหนึ่ง Renaissance
ครับ
ที่มีการเปลี่ยนคิดค้นสำรวจโลกหลายอย่างนะฮะ
ครับครับ
คิดอะไรใหม่ๆ
ครับ
และอีกอันก็ช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม
ครับ
ก็คือที่เอ่อเรียกว่าพลิกเลย
ครับ
เนาะมีรถไฟ
ฮะ
นะแล้วก็จำง่ายๆนะครับ ผมว่ามักจะบอกทุกคนให้จำตัวเลขสองตัวเลขที่สำคัญ
อืม
รูปแรกเนี่ยออกมารูปถ่ายนะฮะไม่รู้อาร์ตเคยเห็นไหมที่เป็นหลังคาแบบเก่าๆในปารีสนะฮะ
ฮะ อืม
เป็นรูปขาวดำแบบเบลอๆเลยนะ
ครับ
ตั้งกล้องเป็นชั่วโมงเลยนะ
ครับ
รูปแรกมาแบบหนึ่ง หนึ่งแปดสองหก
ครับ
นะรถไฟวิ่งครั้งแรกประมาณหนึ่งแปดประมาณเนี้ยสามศูนย์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยผลิตเหล็กได้ก่อนแล้วก็ผลิตทางรถไฟ
อืม
ประเทศเท่าเราก็ชอบการอังกฤษนี้ไปตลอด
อืม
ประเทศเท่าเราคนน้อยกว่าเราทรัพยากรแยกกับเราอากาศแยกกับเราแต่แม่งครองโลก
อืม อืม
แล้วเราต้องมานั่งเรียนภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่
<laughs> ภาษา
ที่มัน
ฮะ
เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอ่านไม่เบื่อที่เขียน
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็นั้นที่เราพูดมาถึงเนี่ยคือเทคโนโลยีเนี่ยมีผลต่อ
การเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงและมีผลต่องานศิลปะด้วย
ครับครับ
เมื่อกี้ที่อาร์ตคราวแล้วอาร์ตได้พูดถึงเรื่องของ portrait ใช่ไหม
ครับ
คือรูปที่เป็นรูปวาดในช่วงหนึ่งยุคโดยเฉพาะยุคเรมบรันต์เนี่ยเขามีชนชั้นกลางก็อยากอยากจะมีรูปแขวนกำแพงไว้เหมือนกัน
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะและในที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็ portrait painter อย่างเรมบรันต์เนี่ยก็ก็วาดดังขึ้นมา
ฮะ
รูปเล็กๆ
ครับ
แต่นี้พอกล้องถ่ายรูปมาแล้วสิ
อืม
อาร์ตว่าถ้าอาร์ตเป็น portrait painter อาร์ตรู้สึก thrill ไหม
โอ้โหต้องเริ่มเริ่มหวั่นไหวละ
เขาเขา ออกมาเป๊ะเลยอ่ะ
อ่าคือแบบเอาแล้วก่อนฉันจะวาดภาพเสร็จภาพหนึ่งกับรูปถ่ายแชะแล้วไปล้างแป๊บเดียวเสร็จ
ใช่ไหม เออ
มันก็ต้องมีความหวั่นหวั่นบ้างเอ๊ะแล้วอนาคต
คือ
ผลงานจะเป็นยังไง
คือต่อให้นานแต่เราต้องยอมรับว่ารูปถ่ายเนี่ยมันเหมือนกว่าจริงป่ะ
อ่า อ่าครับใช่ครับ
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น painter จะทำยังไงนั่นคือประเด็นนะ
ก็อืม
นะ
ต้องหาแนวทางใหม่ละ
หาแนวทางใหม่แล้วผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งของไอ้โดยเฉพาะที่กลุ่มที่เราเรียกว่า
ครับ
Impressionist เนี่ยมีมีผลกระทบ
ครับ อืม
อย่างน้อยที่สุดอย่างอย่างมากแล้วก็อย่างน้อยที่สุด
ครับ
ก็คือทางจิตวิทยา
อืมครับ
ถูกไหมว่าเอากล้องมันถ่ายรูปมันทำเหมือนได้แล้วอ่ะนะฮะรูปที่รู้ให้เห็นเนี่ยรู้ใช่ไหมอ่านี่เป็นรูปดังที่เป็นประเด็นเลยอ่า Impression Sunrise
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ รูปนี้นะฮะ exhibit ปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า เราอย่าลืมว่ากล้องถ่ายรูปมาตั้ง ห้าสิบ ปีแล้ว
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าศิลปินมันต้องไปไกลเรื่อยอะนะรูปถ่ายมันทำได้เหมือน ใช่ไหม
ครับ
งั้นไอ้รูป วาดมันก็ต้องไปไกลกว่าแล้วพี่อันนี้เป็นสมมติฐานพี่นะพี่ว่ายุคแรกเนี่ย
อืม ฮะ
รูปถ่ายก็เป็นขาวดำส่วนใหญ่
อืมใช่ใช่
ดังนั้น Impressionist ถึงชอบการใช้สีเยอะๆนึกออกไหมและแทนค่าสีก็จะแทนค่าสีไหมปกติหน้าอาร์ตสีแบบเนื้อแบบนี้
อ่า ใช่ อ่าใช่ ฮะ
Impressionist แม่งชมพูเขียวใส่เข้าไปเลย
อ่าอ่าอ่าครับ
มันแทนค่าสีตลอดมันรูปนี้ก็เป็นรูปประเด็นที่ โมเน่ใน exhibit ครั้งแรก
อืม
แล้วคนก็บอกว่านี่มันไม่ใช่รูปที่ วาดเสร็จนี่มันเป็นเพียงแค่สเก็ตช์ในคำว่าสเก็ตรอยขีดข่วนในภาษาฝรั่งเศสก็
อืม ครับ
impression
ครับ
หรือ impression นั่นเอง
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยหลายคนไปตีความว่า impressionist เนี่ยแปลว่าวาดประทับใจอะไรมันไม่ไม่ได้เป็นนิทานนะนะความหมายเดิมก็คือเหมือนเป็นความ sarcastic
อืม
เป็นคำที่
คือ
ถากถาง
คืออ่าคือเหมือนแค่ภาพสเก็ต
เออแค่วาดสเก็ตเองก็ดูดิมันยังไม่เสร็จอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่ายังดูไม่เสร็จ
ปกติเนี่ยเวลาเขาอย่างเช่นสมมติว่าคนในอดีตเนี่ยเขาจะสเก็ตงี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ทำ detail ไอ้นี่เสร็จแล้ว
อ่า อ่า
ก็ <laughs> ถือว่าแหวกไหม
เนี่ยเอาแหวกก็เพราะอืม
โอ้โหแหวกมากเลย
ก็เนี่ยคือมันก็เป็นภาพที่จะเอาไว้สู้สำหรับภาพขาวดำในยุคนั้นนะผมว่า
คือพยายามจะแหวกไปต่อแล้วมีสีสันแล้วก็แทนค่าสีนะฮะ
อ่าอ่า ครับ อ่า
แล้วก็ Impressionist เนี่ยอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ <coughs> ก็คือเขาเป็น moment capturing
อืม
ตอนนี้ก็อีกอะสมมติฐานพี่ในกล้องยุคแรกๆเราจำได้ที่เราคุยกันใน อี พี หนึ่งว่า
ครับ
สมัยตั้งแต่รสี่รห้าตอนที่รัชกาลที่สี่ที่ห้าที่ว่ามีการถ่ายรูปเนี่ย
ครับ ครับครับ
ก็มีตัวค้ำยันไม่รู้อาร์ตก็เห็นบ้างบางทีในในรูปยังมีวางไว้เลยค้างไว้
นะฮะอ่า
เพราะว่ามันต้องนิ่งมากไง
อ่า
มีไม้เป็นเป็นเหล็กที่มัน
อ่าฮะ
แบบคอยวางแขนหรืออะไรไม่ให้ต้องยืนนิ่งมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยกว่าจะเสร็จทีเนี่ยใช้เวลานาน
อืม
นะ
ครับ
ฟิล์มกระจกฟิล์มอะไรตั้งอยู่นานเลย Impressionist เนี่ย ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะรูปของโมเน่เนี่ยซึ่งต่างกับศิลปินยุคก่อน
เอาเหรอฮะอ่า เอาเหรอฮะ
เขาว่าโมเน่วาดมันเขียนนิดเดียว
อ๋อ
นะแต่ว่าเหมือนกันฮะเขาเขาชอบ moment capturing นะฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่าอย่างเช่นในรูปนี้นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในรูปที่สวยมากนะ แล้วเราจะเห็นว่าเอ่อ นะฮะมันมีลมพัดเนี่ยใบไม้ปลิวก็วินาทีเดียวเป็นแบบนี้
อืม
แน่นอนไม่ไม่ไม่ได้แบบเหมือนถ่ายรูปออกมาหรอกแต่ว่า
ฮะ
capture ว่าเห็นไหมมันปึ๊ก
อ่าอ่า
ช็อตเดียวที่กระโปรงพลิ้วแบบนี้
อืมมันปลิวมันพลิ้วออกมาฮะใช่
อ่าอ่าใช่แต่เป็น moment capture คือเป็นจุดเดียวเท่านั้นเวลาเดียวเท่านั้นเสี้ยววินาทีเท่านั้นที่เป็นแบบนี้
ครับ ครับ
ที่เรียกว่า moment capturing หรือหรือไอ้ควันนี่ก็เป็น ชัดเจนมาก
ครับ
มันจะเป็นเพียงวินาทีเดียวเท่านั้นที่ ควันของไอ้รถไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อืม
พอวินาทีต่อไปมันจะเป็นอีกรูปหนึ่งแล้วเก็ตไหม
ครับเปลี่ยนครับผม
เพราะฉะนั้น moment capturing ของไอเดียของ impressionist นี่คือ moment capturing คือการที่เก็บ
อ๋อ
จุดภาพบันทึกภาพแบบกระทันหันตรงนั้นไว้
อืม
นะ
ครับ
นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกอันหนึ่งที่เมืองอะไรฮะจำได้ไหม
เอ่อโบสถ์นี้น่าจะเป็นที่เมืองชื่อว่ารวง
ใช่รวง
หรือว่ารวง
ใช่รวงนะฮะแล้วก็เป็นปราสาทที่โมเน่เนี่ยชอบมาก
อ่า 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 อ่า
แล้วเขาไปนั่งอยู่ แล้วก็วาดแล้ววาดอีก
อ่า
วาดแล้ววาดอีก
อ่าเขาเช่าอพาร์ตเมนต์แถวนั้นใช่ไหมฮะ
เนาะ คือพี่ ใช่แล้วพี่ไปเจออพาร์ตเมนต์หนึ่งเก่ามากเลยพี่เดาว่าอันนั้นนะ
อ่า อ๋อ ฮะอ๋อน่าจะเป็นมุมนี้
เขาอาจจะ น่าจะเป็นอันนั้นเลยเพราะมัน
อ่า
มันตรงข้ามนี่เลยมันมีช่องเดียวนั่นเองที่เก่าแล้วก็มันมุมเอียง
อ๋อเหรอฮะ อ่า ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
เนี่ยฮะเห็นไหม Impressionist เนี่ยค้นพบแต่เราก็ยกตัวอย่างโมเน่เยอะเห็นไหมอาเห็นไหมว่าสิ่งหนึ่งที่โมเน่ค้นพบเนี่ยเป็น scientific มาก
อืมครับ
คือสีที่เราเห็นเนี่ย ไม่ได้สีจริง
ครับ
ถ้าพี่เปลี่ยนไฟเนี่ยเป็น สีชมพูหมดเลย
อืมครับ
เสื้ออาร์ตเป็นสีอะไร
ก็ต้องออกเป็นสีชมพู
ถูกต้องเพราะอาร์ตเป็นสีขาว
ครับ
ถูกไหมแล้วถ้าพี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเสื้ออาร์ตก็เป็นสีเขียว
ครับ ก็เป็นสีเขียวฮะ
get ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น
เห็นฮะ
moment capturing
อืม
มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สีที่เราเห็นเนี่ยมาจากแสงที่กระทบ
ครับ
moment นั้นแล้วก็ พออีกห้านาทีแสงก็เปลี่ยนไป
ครับ
นะนึกออกไหมฮะ
นึกออกฮะ
แล้ว อย่างที่บอกนะฮะว่า พอพี่เปลี่ยนหลอดเป็นสีอื่นในห้องนี้แม้กระทั่งสีเขียวสีแดงที่บนโต๊ะนี้
ครับ
ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป
อืม
นะ
ครับ
นะเป็นลักษณะนะครับเพราะนั้นก็ <coughs> เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น scientific มากไม่มีสีจริงในโลก
อืม
เพราะนั้นใครว่าพี่ดำกว่าอาร์ตพี่อาร์บอกว่าเนี่ยอยู่อยู่ที่บริบทแสง
ใช่ แล้วแต่แสงว่าส่องมาที่ใคร
ถูกต้องนะฮะแต่สวยมากนะฮะเขาวาดตั้งสามสิบกว่ารูปนะฮะไปหาดูนะฮะ
<laughs> ฮะ ฮะ เออ ฮะฮะ
รวง Cathedral Series ของโมเน่วาดสามสิบกว่ารูปนะฮะสามสิบห้าถ้าจะไม่กระจายอยู่ทั่วโลกเลยปัจจุบัน
เอากระจายหลายที่
แล้วทำให้เรา เล่นถึง creativity นะฮะ
อืม
นะฮะแล้วก็เหมือนกันตอนที่เขาอยู่ลอนดอนเนี่ยเขาก็วาดที่ไหนฮะ
บิ๊กเบนฮะ
ถูกต้องฮะเขาเช่าโรงแรมอยู่แล้วก็
ฮะ
มองน่าจะเป็นปีที่เขาหนีสงครามอะไรเงี้ยแล้วก็ก็จะเห็นว่า เออเนี่ยมันก็อังกฤษนี่ดูดิแม่งท้องฟ้าอังกฤษเลย ขมุกขมัว
แท้ๆเลยเนี่ย
ขมุกขมัว
ฮะจริงฮะ
อยู่นี่ คือไม่มีแฟนเหงานี่มีกัดผูกคอตายได้นะอยู่ที่อังกฤษเนี่ย
อืม เขาบอกเจอแดดทีวิ่งเข้าหาแดด
วิ่งเข้าหาแก้ผ้าอะไรคนอังกฤษเนาะ
ฮะ
นะฮะเหมือนกันก็กลับมาสู่นะฮะรูปนี้ของเอ่อเรนัวนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
คือคือเราจะเห็นว่าฝีแปรงจะไม่ค่อยเหมือน
อืม
แต่ก็เป็นมีคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมอาจจะเห็นว่าบนเสื้อของคนเนี่ย มีไอ้ ด่างๆด่างๆเห็นไหม
ครับอืม
ด่างๆนี่คืออะไรดาวเสาร์
แสง
ถูกต้อง
เงา
แสงมันทะลุ
อ่า
จากไอ้ต้นไม้นึกออกเหมือนอาร์ตอยู่ใต้ต้นไม้แล้วแสงมันมา
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
พุ่งๆลงมาเป็นจุดๆอ่ะอ่าเห็นไหมฮะแล้วก็อีกอย่างที่บอกอันนี้ก็เป็น
อ่า
moment
อืม
moment หนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วเราจะเห็นว่าฝีแปรงของเรโนไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใน concept ของ Impressionist นี่ก็จะมีอยู่สองสามอันเนี่ย moment capturing
ครับ
การเก็บบรรยากาศแล้วก็แทนค่าสี
อืม
นึกออกไหมฮะชอบใช้สีที่เวอร์อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นโมรูปดังนะของของเรนัวเหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะที่อะไรคาเฟ่อะไรตรงนี้นะฮะ นะฮะวันนี้เราให้ survey นะแต่เรนัวเนี่ยก็อย่างที่บอกฝีแปรงก็จะไม่เหมือนถ้าสังเกตดีๆมันจะมีความเหมือนชื่อเขาว่าโนนัว
อืม ครับ อ่า
โนเนียอะไรต่างๆนะฮะ
แบบหน้าแบบคมชัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าน่าจะหวานหวานมันกับคมจะไม่เชเอออันนี้อาจจะฟลุกคมอะแต่
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่มันจะนัวนัวไงไม่รู้
นัวนัวเหรออ๋อ
เออนัวนัวเหมือนชื่อเขา
อ่าชื่อเขา
แล้วก็อีกอาจจะ Impressionist ก็จะมีคนที่แปลกแหวกแนวชาวบ้านเขาเลย
อ่าอ่า
ก็คือใครรู้ไหมฮะก็คือ มาเน่
มานี่
เออชื่อมันจะคล้ายกับโมเน่นะรู้สึกได้ข่าวว่าจะหงุดหงิดกันด้วย
อ่าครับ เอาเหรอ
จำผิดกันจำผิดจำถูกโมเน่มาเน่แต่มาเน่นี่สบายกว่าโมเน่ช่วงแรกรู้จะเกิดในฐานะที่ดีแล้วก็มาเน่จะ
มานี่ ฮะ
โมเน่ไม่ใช้สีดำเลยสังเกตไหม
ครับ
ที่ต่างกับโมเน่ก็คือ
อืม
มาเน่ใช้สีดำ
อ๋อ
แล้วก็จะวาดคน
ครับ
อ่าเห็นไหมฮะแต่ก็อย่างที่บอกก็เป็นการทิ้งฝีแปรงจะไม่เก็บเนี้ยบ
อืม อืม
นะแต่ว่าด้วยความรวดเร็วแต่ว่าเรื่องของมาเน่ก็จะซีเรียสหน่อยอันนี้ก็ให้มาให้รูปนี้มาด้วยจะได้รู้ว่าเอ้ย Impressionist ไม่ได้เขี่ยแบบโมเน่เสมอไปนะ
ครับ
นะฮะเสมอไป
ซึ่งพอได้ยินคำว่า Impressionist เนี่ย คนไทยเราจะมักจะคุ้นชื่อกับอีกท่านหนึ่งก็คือแวนโก๊ะ
อ่าอันนั้นใช่
คนไทยจะไปคุ้นชื่อของศิลปินท่านนี้
อ่าอันนั้นเขา เขาจะไปต่อแล้วหลายคนก็จะเรียกว่าโพสต์
อ่า ครับ
อ่ะงั้นเราคุยต่อเลยใน อี พี หน้า
ดีครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ